ขยับเข้ามาสู่สมรภูมิที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือสมรภูมิสุขภาพ หรือที่เรียกว่า Health Battlefield ในเช้าวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่กราฟความเครียด หรือ Stress Curve ของคนทำงาน จะพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด สาเหตุมาจากปรากฏการณ์ deadline ก่อนวันหยุด หรือ Pre-Holiday Deadline ร่างกายของเอ็งจะถูกบีบให้หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลินออกมามหาศาล เพื่อเร่งเคลียร์งานให้จบภายในวันนี้ ซึ่งถ้ามันมากเกินไป มันคือยาพิษที่จะไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตพุ่งสูงปรี๊ด และหัวใจทำงานหนักเหมือนเครื่องยนต์ที่ overheat ประกอบกับสภาพอากาศช่วงนี้ ลมหนาวพัดพาเอาฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 เข้ามาสะสมตัว สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือโรคปอด วันนี้คือวันอันตราย ฝุ่นพิษพวกนี้มันเล็กระดับนาโน สามารถซึมเข้ากระแสเลือดไปกระตุ้นการอักเสบของหลอดเลือดหัวใจได้โดยตรง วันนี้ตาจึงต้องมาสอนวิชา Biohacker หรือการแฮกระบบชีวภาพ เพื่อให้เอ็ง cool down เครื่องยนต์ชีวิตลงก่อน ที่มันจะน็อกไปซะก่อน การป้องกันโรคร้ายไม่ใช่การรอให้ป่วยแล้วไปหาหมอ แต่คือการบริหารจัดการเคมีในสมองในระดับนาทีต่อนาที
มาเถอะลูก มานั่งสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆกับยาย แต่ต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นนะลูก เช้านี้อากาศแห้ง ผิวเอ็งจะเริ่มแห้งคัน ปากแตก ยายมองว่า ร่างกายของเอ็งกำลังฟ้องว่าขาดน้ำ วันนี้ยายขอมอบเคล็ดวิชา ล้างพิษสี่ธาตุ เพื่อให้เอ็งรอดปลอดภัยจากโรคร้ายรับวันอังคาร เริ่มที่ชาวราศีธาตุดิน มีพฤษภ กันย์ มังกร วันนี้เอ็งเสี่ยงที่สุดกับโรคออฟฟิศซินโดรมและกระดูกทับเส้น เพราะเอ็งจะนั่งจ้องคอมเกร็งคอบ่าไหล่เพื่อปั่นงาน กลยุทธ์คือกฎ 20 20 20 ทุก 20 นาที ให้ละสายตามองไกล 20 ฟุต นาน 20 วินาที และลุกขึ้นบิดขี้เกียจ อย่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมจนกู้ไม่กลับ คาถากำกับกายคือ กายะพลัง ปลุกธาตุดินให้หนักแน่นแต่ยืดหยุ่น ต่อมา ชาวราศีธาตุน้ำ มีกรกฎ พิจิก มีน ความเครียดจะลงกระเพาะ วันนี้ระวังกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย เพราะเอ็งจะรีบกินรีบทำงาน ยายขอสั่งให้เอ็งเคี้ยวข้าวช้าๆ และจิบน้ำขิงอุ่นๆ หลังอาหาร ช่วยขับลมและไล่ความเย็นในท้อง คาถาคือ อาโปธาตุรัง ขอน้ำดีจงชำระล้างพิษภัยในกาย
มาดูทางฝั่งชาวราศีธาตุลม มิถุน ตุล กุม ปัญหาของเอ็งในวันนี้คือ ระบบทางเดินหายใจและไมเกรน ลมหนาวและฝุ่นจะทำให้จมูกเอ็งตัน สมองตื้อ กลยุทธ์คือการล้างจมูก หรือ nasal irrigation กลับถึงบ้านเย็นนี้ให้ใช้น้ำเกลือล้างจมูกทันที ชะล้างฝุ่นผงที่เกาะโพรงจมูกออกไป ก่อนที่มันจะลงปอด นี่คือวิธีที่ถูกและดีที่สุดในการสู้กับ PM 2.5 สุดท้าย ชาวราศีธาตุไฟ มีเมษ สิงห์ ธนู เอ็งเป็นพวกไฮเปอร์ วันนี้ระวังหัวใจเต้นผิดจังหวะ อย่าอัดกาแฟแก้วที่สามเพื่อฝืนสังขาร ถ้าง่วงให้ใช้วิธี power nap หรือจีบหลับสั้นๆ 15 นาทีตอนพักเที่ยง จะช่วยรีเซ็ตสมองได้ดีกว่าคาเฟอีน คาถาคือ โพชฌงค์ปริตร เรียกสติกลับมาคุมจังหวะหัวใจ
สำหรับเรื่องเบาหวานและมะเร็งที่เป็นภัยเงียบ ยายจะบอกความลับนะยุกนะ ศัตรูตัวร้ายของมันคือการนอนหลับที่มีคุณภาพ คืนนี้ คืนวันอังคารเป็นโอกาสทอง เพราะพรุ่งนี้เอ็งหยุด ยายขอให้เอ็งทำพิธีนอนล้างพิษ คือเข้านอนให้เร็วกว่าปกติ 1 ชั่วโมง ปิดไฟให้มืดสนิท ร่างกายจะหลั่งเมลาโทนินออกมาซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ฆ่าเซลล์มะเร็งขณะที่เอ็งหลับ และยายขอมอบวิชา ยิ้มสู้โรค วันนี้ถ้าเจอเรื่องเครียด ให้ฝืนยิ้มให้ตัวเองในกระจกห้องน้ำ สมองมันจะมง แล้วหลั่งสารความสุขออกมาเอง ยายให้คาถา อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ท่องไว้ให้ขึ้นใจ
ทีนี้มาดูไอเดียสุขภาพนอกกรอบ หรือ Biohacking Tips สำหรับคนทำงานยุค 2025 ไอเดียที่ 1 The Standing Desk Hack ถ้าที่ออฟฟิศไม่มีโต๊ะยืน ให้เอ็งหากล่องกระดาษ หรือลังมาวางซ้อนให้สูงขึ้น แล้วยืนทำงานสักช่วงหนึ่ง การยืนจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงเส้นเลือดขอด และช่วยให้สมองแล่นขึ้น 20% ไอเดียที่ 2 Digital Detox Before Sleep คืนนี้สำคัญมาก ก่อนนอน1 ชั่วโมง ห้ามแตะมือถือ แสงสีฟ้าจะไปยับยั้งเมลาโทนิน ถ้าเอ็งอยากตื่นมาวันหยุดพรุ่งนี้แบบสดชื่นเหมือนเกิดใหม่ เอ็งต้องกล้าที่จะวางมือถือลง
สุดท้ายนี้ยายอยากฝากถึงลูกหลานทุกคน หน้าหนาวแบบนี้ อย่าลืมดูแลความอบอุ่นของร่างกาย ใส่เสื้อผ้าหนาๆห่มผ้าดีๆ คนโบราณเขาว่า หัวเย็นเท้าอุ่น คือสุดยอดของสุขภาพดี ก่อนนอนคืนนี้ ลองแช่เท้าในน้ำอุ่นสัก10 นาที จะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี หลับสบายฝันดี ขอให้ลูกหลานยายอินสรีผ่องใส ร่างกายแข็งแรงดั่งหินผา มีแรงกายแรงใจไปสร้างความดีต่อ และเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนที่ 5 ตาจะพาเอ็งไปดูศิลปะการครองใจคนและความรัก ว่าจะใช้วาจาสิทธิ์อย่างไร ให้ผ่านวันอังคารอันวุ่นวายไปได้อย่างราบรื่น ตามยายมาจันลูก
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง